สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่อยากจะมาโปรโมทห้อง TalkTalk ห้องหนึ่งครับ ห้องนี้เองนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง ห้องนี่ครับ ห้องนี้เลย นี่นะครับ ห้องฟินคลับนะครับ นี่ครับ อ่าอย่างที่เห็นนะฮะเข้ามาก็ ก็คือสามารถขึ้นคิวไปเปิดเพลงได้นะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นคิวเนี่ย เราต้องไปเปลี่ยนตรงข้างหน้าเนี่ยครับ สามารถก๊อปจากตรงนี้นะฮะ ก๊อปตรงนี้นะ ลากตรงนี้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็กดคัดลอก แล้วก็เอามาใส่หน้าชื่อนะ ซึ่งผมใส่ไปแล้วนะ ลบอันเก่านะฮะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ปริ้นไปเลยฮะ นี่ครับ แค่นี้ก็จะสามารถเป็นสมาชิกได้แล้วนะ หัวห้องก็คนที่เป็นหัวม่วงหัวฟ้านี่เขาก็จะให้หัวชมให้ให้หัวฟ้าทันทีเลยนะครับ ลงคิวก่อน นี่ก็มาอ่านกันตรงนี้ด้วยนะฮะเขาตรงนี้เขาก็จะเขียนเลยข้อมูลของห้องนี้นะฮะ ยินดีต้อนรับหัวฟ้าเปิดเพลงฟินคลับใส่หน้าชื่อสามารถร่วมกิจกรรมได้ครับ กิจกรรมห้องแจกบัตรทรูมันนี่ตลอดอาทิตย์ติดตามประกาศเวลาเริ่มกิจกรรมจากแอดมินห้องได้ทุกวันฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะ เป็นวันอาทิตย์เขาจะแจกกัน เก้าสิบ ทูนะ ไม่แจกมากนะครับ นี่ครับ กฎของห้องย้ำอ่านด้วยนะฮะ การเพิ่มหัวสีของแอดมิน หัวสีแดงต้องมีแอดมินเห็นด้วย สาม คนขึ้นไป หัวสีส้มต้องมีแอดมินเห็นด้วย สอง คนขึ้นไปนะครับ กฎมีไว้ทำตามนะฮะ กฎมีไว้ทำตามนะครับ นี่ครับ กฎที่หนึ่ง ห้ามใช้คำหยาบ สอง ห้ามพูดถึงบุปการี บุปการี สาม ห้ามฝัดอีโม อีโมก็คือนี่นะครับ นี่ครับ พวกสติกเกอร์ ถ้าสามตัวตรงเป๊ะก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แล้วก็ห้ามพาดพิงพระมหากษัตริย์ อันนี้ก็ไม่น่าจะทำกันอยู่แล้วนะครับ ห้าม สิบแปด บวกภาพคลิป คือถ้าใครเปิดกล้องไปเปิดกล้องได้ก็มานี่นะครับ เปิดไปไว้ อย่า อย่าเปิดนะครับ <laughs> พูดผิด หก ห้ามการเมือง เจ็ด ห้ามแจกเบอร์ แปด ห้ามโพสต์ลิงก์เว็บ เก้า ห้ามถ่ายทอดสดบอล คลิปเพลง เอ็ม วี ในอะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่ง เจ็ดถึงแปด ดี หัวห้องเรานี้แบบนะ เจ็บมั่วเลย หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ ก็นะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ไอ ดี ห้องนะฮะ นี่คือ ไอ ดี ห้อง ตอนนี้คนในห้องก็มี ยี่สิบสาม คนครับ ก็อย่าลืมมากดดาวห้องด้วยนะฮะ นะ ออกก็เนี่ยก็กดตรงรูปดาวนี่ครับ คลิกไปเลยฮะ แล้วก็จะขึ้นรูปหน้ายิ้มคุณจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อห้องนี้มีกิจกรรมนะฮะ ขึ้นสามารถเข้าห้องนี้แล้วมาเปิดเพลงนะฮะ ห้องที่มีอยู่ก็ตอนนี้ก็คือห้องนอนฟินคลับ ประชุมแอดมินวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นี่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับเราเลย เทสดีเจนะ แล้วก็รีมิกรูมตอนนี้มีอยู่ในห้องสองคนนะครับ อ่า แล้วถ้ายังไม่รู้เรื่องอะไรอีกเกี่ยวกับห้องนี้ก็สามารถ add Garena ผมมาได้นะฮะ นี่นะครับ add Garena ผม ไอ ดี ก็นี่ครับ วิธี add เพื่อนก็คลิกตรงนี้นะฮะ ที่เมื่อกี้เห็นนะ คลิกแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ครับ ถ้าจะ add ผมนะ add เพื่อนกับผมนะฮะ นี่ครับ ตามนี้เลย นี่ แล้วก็กดค้นหาไปเลยครับ แล้วก็กดเพิ่มเป็นเพื่อน มันก็มีแค่เพื่อนของฉันนะ เพื่อนของฉัน ระบุข้อความนี่ไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องระบุมานะ แล้วก็กดตกลง โอเค มันก็จะขึ้นนะครับ นี่ โอเคแล้วนะฮะ ผมก็มี clan อยู่ clan นึงฮะ แต่ตอนนี้เจ้าของ clan เขาไม่ on เลยฮะ อันเทิร์นไหม Facebook ก็ไม่จำเป็นหรอกเนาะ นี่นะครับ เชลผมไม่มีเลย อ่า ถ้าอยาก add ก็ add มากันได้นะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ อ่ะ ผมจะไปฟังเพลงต่อละ จากห้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นคิวเปิดเพลงด้วย แค่นี้นะครับ เอ้ย อย่าลืม หัวห้องเราชื่อพี่อาร์ตนะฮะ พี่อาร์ตนะครับ ผมนะฮะ ชื่อพี่อาร์ตนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลา ขอตัวมา ขอทั้งตัวผมนี่แหละครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ